หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เมื่อลิเวอร์พูลของเราบุกไปเยือนทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าที่สนามวิลล่าปาร์คโดยเราได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากการทำเข้าประตูตัวเองของทางเอมิเลียโนมาร์ติเนสแต่ก็ถูกเจ้าบ้านตามตีเสมอได้สำเร็จแบบทันควันจากทางยูริทีเรมองเช่นเดียวกัน แม้กระนั้นลูกทีมของทางเยอร์เกนคล็อปก็มาทำสองประตูรวดจากฝีเท้าของทางโคดี้กักโปและลูกโหม่งสุดสวยของทางจาเรลคอนซาในช่วงต้นการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังทำให้เราพลิกกลับมานำห่างได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งและรักษาสกอร์ดังกล่าวข้างต้นไปได้จนกระทั่งถึงช่วงห้านาทีสุดท้ายของเกม แต่แล้วมันก็ได้เกิดจุดเปลี่ยนของเกมขึ้นเมื่อทางจอห์นดูรานหัวหอกตัวสำรองของทางแอสตันวิลล่าได้สวมบทเป็น super sub ลงมาเป็นโจ๊กเกอร์ทำคนเดียวสองประตูในนาทีที่ แปดสิบห้า และ แปดสิบเก้า ช่วยให้ทีมของทางอูไนเอมิรีตามเสมอได้อย่างสำเร็จแบบน่าเหลือเชื่อก่อนหมดเวลาเพียงแค่นาทีเดียวเท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้จบเกมทั้งสองทีมเสมอกันไป สาม ประตูต่อ สาม แบ่งกันไปทีมละแต้ม ในเกมที่ทางลิเวอร์พูลของเราเองก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้ว หลังจากการันตีการจบอันดับที่สาม ตั้งแต่ก่อนการแข่งขันนัดนี้จะเริ่มต้นขึ้น แม้กระนั้นคนที่แสดงความดีใจออกมาแบบออกนอกหน้าจากเหตุการณ์ดังกล่าวข้างต้น ก็คือทางแกรี่เนวิลอดีตปะกหลังระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเรา ระหว่างที่เขากำลังไปจัดรายการ Monday Night Football ร่วมกับทางเจมี่คาราเกอร์อดีตปะกหลังชื่อดังของทีมเราด้วย โดยในตอนที่ทางแอสตันวิลล่าทำประตูตามตีเสมอได้ดังกล่าวเนวิลก็ถึงกับเก็บอาการของเขาเอาไว้ไม่อยู่ แล้ววิ่งโลดแล่นไปทั่วสตูดิโอ ทั้งนั้นที่มันกำลังมีการถ่ายทอดสดรายการดังกล่าวอยู่ด้วย นั่นจึงทำให้เดฟโจนผู้ดำเนินรายการร่วมหันไปถามกับตัวเนวิลเลยว่าเขาดีใจมากใช่ไหมที่ลิเวอร์พูลโดนตามตีเสมอเช่นนั้น ก่อนที่เจ้าตัวจะหันกลับมาตอบแทบจะทันทีเลยว่า แน่นอนที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อลิเวอร์พูลมาโดนตามตีเสมอท้ายเกมแบบนี้ ใช่เลยผมแม่งโคตรดีใจ เนวิลกล่าว ไหนๆก็ดูควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูการออกมาแสดงทัศนะของหนึ่งในอดีตนักเตะระดับตำนานของทีมเราอย่างทางสตีฟนิโคลกันบ้าง เมื่อเขาได้เจาะลึกถึงฟอร์มการเล่นของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราเป็นการเฉพาะหลังเกมกับทางแอสตันวิลล่าดังกล่าว ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่เขาโชว์ฟอร์มไม่ออก ทั้งนั้นที่ทีมของเราสามารถทำได้ถึงสามประตูในเกมนี้ สิ่งที่สามารถยืนยันเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือตัวเลขในเชิงสถิติที่ถูกเปิดเผยออกมาหลังเกมนั่นเอง เมื่อตัวของทางซาร่ามีโอกาสง้างเท้ายิงประตูตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีไปเพียงแค่หนเดียวเท่านั้น แถมลูกยิงดังกล่าวข้างต้นของเขานั้นก็ยังไปติดบล็อกแนวรับของทางเจ้าบ้านอีกด้วย นั่นทำให้ตลอด หก เกมหลังสุดสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีก ซาร่าสามารถส่งบอลไปซุกก้นตะข่ายได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้น โดยเหตุนี้จึงทำให้ทางนิโคอดรนทนไม่ไหวอีกต่อไป ออกมาจัดหนักจัดเต็มผลงานของดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปี ว่ามีแต่จะสารวันเตี้ยลงในทุกวันที่ผ่านไป แม้ว่าเขาจะพยายามไว้หน้าซาร่าด้วยการยกย่องผลงานในอดีตควบคู่กันไปด้วย นี่มันคือฟอร์มการเล่นของโมซาลาห์ที่เราเห็นกันจนชินตาในช่วงหลังเลยนะ นิโคกล่าว เขาแทบจะหายไปเลยตลอดทั้งเกม โชคไม่ดีที่ในตอนนี้แสงไฟมันถูกสาดส่องมาที่ตัวเขาแล้ว ทุกคนได้เห็นผลงานที่แท้จริงของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะเคยโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดมานานติดต่อกันหลายปี บางทีเราอาจจะไม่แฟร์กับเขาก็ได้นะ ที่เรามาพูดแบบนี้ เพราะอันที่จริงผลงานของเขามันก็ตกลงไปพร้อมกับทีมลิเวอร์พูลในช่วงท้ายฤดูกาล มันยากมากๆที่คุณจะสามารถโชว์ฟอร์มออกมาได้ในสถานการณ์แบบนั้น ทว่ากับซาร่าแล้วเขาเหมือนว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยที่จะช่วยเหลือทีมในสถานการณ์ที่ทีมเป็นเช่นนี้ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ควรจะลืมความยอดเยี่ยมของเขาที่ได้ทำให้กับสโมสรมาแสนนาน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติมในช่วงเปิดตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้กันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสจะเสียทางครีวินคิลิเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของเราออกจากสโมสรไป เพราะแม้ว่าเขาจะสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ทางอาริสันเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บและลงสนามไม่ได้ แต่เจ้าตัวเองก็กลับรู้สึกว่าเขายังไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากเพียงพอ จึงเป็นเหตุให้เขาอยากจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเอง กับการก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งให้กับสโมสรอื่น ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถทำได้ที่แอนฟิลด์เพราะมีทางอาริสันขวางทางอยู่ ประกอบกับการที่ผู้รักษาประตูมือสามของเราอย่างทางอาเดรียนก็กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้เหมือนกันทำให้เขาเป็นอีกคนที่มีโอกาสสูงมากที่จะอำลาทีมของเราไปด้วย นั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลอาจจะเสียผู้รักษาประตูไปถึงสองคนพร้อมกันในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นั่นจึงทำให้ทีมของเรามีความจำเป็นจะต้องเฟ้นหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาทดแทนเป็นการด่วน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Mail สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็ได้ระบุว่าทีมของเรากำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของทางอเล็กซ์แมคคาร์ธีผู้รักษาประตูจอมเก๋าจากทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน หลังเขาเองก็กำลังจะหมดสัญญาในถิ่นเซนต์แมรี่พอดีและนี่ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ของทีมเราในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องประสบการณ์ของเขาหลังจากผ่านการลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกมาแล้วมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนัดกับสี่สโมสรและเจ้าตัวเองก็ไม่ได้มีปัญหาเลยหากต้องย้ายมาเป็นตัวสำรองของทางอาริซอนอีกด้วยทำให้เขาถือเป็นคนที่ตอบโจทย์แถมยังไม่ต้องเสียเงินค่าตัวในการเซ็นสัญญากับเขา เมื่อพูดถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ที่กลายมาเป็นพาดหัวข่าวของสื่อหลายสำนักในช่วงวันนี้กันบ้าง มาทาง Daily Telegraph สำนักข่าวเชื่อถือได้ของเกาะอังกฤษเป็นต้นเรื่องที่รายงานข่าวนี้ออกมาเลยว่าออริซอนเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเรากำลังได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ที่มีเงินหนาจากทางประเทศซาอุดิอาระเบีย พวกเขาเตรียมสำแดงให้เห็นถึงอำนาจเงินอีกครั้งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วยการหมายตามาที่บรรดาสตาร์ดังมากมายจากเวทีพรีเมียร์ลีกเพื่อนำตัวไปยกระดับการเล่นของซาอุโปลีกของพวกเขา นั่นคือสิ่งที่ทางทีมจากซาอุได้แสดงให้เห็นมาแล้วตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาและก่อนหน้านี้พวกเขาเองก็มีความพยายามอย่างหนักในตามเกี้ยวพาราสีทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปจากทีมของเรา ล่าสุดแม้แต่ทางอาริซอนเองก็เข้ามามีชื่อติดอยู่ในลิสต์ที่พวกเขาต้องการตัวด้วยและทางซาอุเองก็พร้อมที่จะให้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เรียกค่าตัวที่ต้องการมาได้เลยไม่ว่ามันจะอยู่ที่ตัวเลขเท่าใด ทว่าจุดยืนของทางลิเวอร์พูลของเราณเวลานี้ก็มีความชัดเจนว่ายังไม่มีความคิดจะปล่อยตัวทั้งซาลาห์และอาริซอนออกจากสโมสรไปแต่เราก็ต้องมาดูกันว่าท้ายที่สุดพวกเขาจะทนกับอำนาจเงินจากทางฝั่งตะวันออกกลางได้มากน้อยเพียงใดกัน อย่างไรก็ตามนอกจากสตาร์ดังของเราแล้วซาอุก็ยังหมายตาไปที่ทางเอเดซอนผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้คาเซมิโลและบรูโน่แฟร์นันเดสดูโอมิดฟิลด์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ด้วยเหมือนกัน หลังจากฟังเรื่องราวความสนใจในตัวผู้เล่นของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูอีกหนึ่งข่าวที่มีความสำคัญและมาจากปากของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่น่าเชื่อถือสูงที่สุดกันบ้าง เมื่อเขาก็ออกมายืนยันเลยว่าในตอนนี้ทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดกำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรา เจ้าตัวเองเคยตกเป็นเป้าหมายของพวกเขามาแล้วในอดีตที่ผ่านมาและฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรของพวกเขาก็มีแผนการที่จะรื้อฟื้นความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ขึ้นมาอีกครั้ง อีกหนึ่งนักเตะที่ทางเรอัลมาดริดตกหลุมรักเลยก็คือทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะโลมาโนกล่าว แต่ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์หน้ามากกว่าหากเขาไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลเขาเป็นนักเตะที่ทางเรอัลมาดริดชื่นชอบและพวกเขาเองก็คอยติดตามผลงานของเขามาอย่างยาวนาน ดังนั้นผมคิดว่านี่แหละคือนักเตะเป้าหมายของทางเรอัลมาดริดนะ ทั้งนี้อาร์โนเองมีสัญญาผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดซัมเมอร์หน้าซึ่งก็หมายความว่าถ้าเขาไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปเจ้าตัวจะสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวมาถึงตอนนั้นและเรอัลมาดริดเองก็หวังจะใช้ประโยชน์จากเหตุการณ์ดังกล่าวในการเซ็นสัญญากับเขาเหมือนที่จะทำกับทางคริยงเอ็มปาเป้ในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองแต่ลิเวอร์พูลของเราก็คงจะไม่ยอมปล่อยให้เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ